นน เส้นปะก็คือการแบ่งจราจรออกเป็นสองฝั่งเป็นสองเลนเลนซ้ายและเลนขวา ขับรถให้วิ่งเลน ขับรถให้วิ่งเลน มีเส้นปะเป็นเส้นแบ่ง เลนจราจร เวลาเกิดอุบัติเหตุใครข้ามเส้นปะไปหาเขา ไม่ว่าจะเป็นหลับในไม่ว่าจะเป็นเมาเหล้าไม่ว่าจะเป็น ล้อหน้าแตกยางแตกยางแบนแล้วไปหาเขาผิด นะครับเส้นทึบก็คือ เขตห้ามแซง เส้นทึบอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นห้ามแซง เข้าใจไหมครับ ทางโค้งเขาห้ามแซงอย่างเช่นทางโค้งบ้านหนองบอนทำไมเขาถึงห้ามแซง เพราะว่าเวลาขับรถมามันบังทางมันบัง ทางโค้งกับแบงค์ที่บังครับ มันบังเอาง่ายๆทางโค้งห้ามแซงเพราะว่ามันไม่เห็นรถ มันบัง มันบังโค้ง คุณครูพ่อแล้วก็ได้เด้อ วิดีโอ